โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบผม ADDGin วันนี้จะมา เล่นเกม Roblox อยู่ในแมป Fishing Simulator นะครับผม เป็นยังไงไปดูกันเลยนะทุกคนนี่เจอกันในเกม โอเคนะครับเราก็เข้ามาสู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันเลยไปเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะเล่นกับเพื่อนอยู่สักไอ้สองคน โอเคไปกันเลย มาดิ ไงต่อครับน้องๆบ๊อบมายังกับเพื่อน
กูจนแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป Let's go man เข้าหมอน อะไรนะครับตกปลาเหรอ
ไหนไหนอยู่ไหนกัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะตกก็ตกด้วย
มาตกปลารออ้ามมารออ้ามปล่อยเรือมา นี่ครับวิธีการเกาะเรือคนอื่น ชาญฉลาดใช่ไหมใช่ไหมบอมมาเร็วเพื่อน
รอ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันนี้เราจะมาล่าฉลามกันนะครับ เดี๋ยวเรามองเฮ้ย ซ้ายมือครับซ้ายมือ ฉลามเต็มเลย นี่แหละ
ไอใช่ฉลามเหรอ
เออ
นาโป นโปเลียน
มีปูด้วยเหรอ ไม่มีปลาหมึกอะเสียดายอะ
มีปูด้วยเหรอ
เฮ้ยไงเห็นบ้าอ้ำที่มัน
ปลาอะไรวะอุ้ยปลาอะไรเนี่ย
ขึ้นมาเมื่อกี้
ซีแบร์ไอสัตว์ปลาหมีไอ้เหี้ย
อ้ำหลังมึงไอ หลังมึงอะหลังมึงอะ
กูได้ปลาหมีด้วยปลาฉลามแล้วเหรอ
มามัน เออ ป่าหมีทำไมอะปลาหมีทำไมอะ
กูได้ปลาหมีกูได้ปลาหมีซีแบร์ซีแบร์ปลาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
สวยครับคุณบอมทำได้ดีมากคุณบอมไม่อ้าปะเฮ้ยโอ้ตรงนู้นอีกอ้ำมีสองตัวเลย
เก็ บของ เก็บของนะครับเก็บของนะ
จะเอาตรงใต้เรือก่อนเถอะ
ค้างกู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 ค้าง
เรือแตกแล้วเหรอ เอาดี
ชิบเรียบร้อยครับแตก
เฮ้ยมีอีกเอาไปไหนแล้ววะอีกตัวหนึ่งอะ
เก่งมาก ด้านหลังด้านหลังนี่มาแล้ว มาแบบ
ไม่ไงมาละทางขวาทางขวา14 นาฬิกา 6 นาฬิกา เอาดิเอาดิ
ใส่ตก เอ้ยกูเวล8แล้วเหี้ย
เออสวยงาม
โคตรจะเก่งเลย
โห
คนรวย
ทีมงาน
แป๊บเดียวบอมรวยละ
สัตว์เห็นกูเห็นที่เรือแม่งเหลือ50แล้ว
เอากูค้างเอากูแหลกกูแหลก
เฮ้ยมันเห็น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 เลือด
เฮ้ยเห็นกูเห็นหลอดเลือดกูเห็นหลอดเลือด มันตามมาแล้วตีอยู่ตีอยู่
เดี๋ยวตกปลาอยู่ ปลาสำคัญนิดนึงโอเค
เออ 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 เออฉลามไปเท่าไหร่อ่ะ
เรียบร้อย
นี่โคตรเท่เหมือนท่าถือดาบเลย ดูดิบอมเท่ป่ะ
โคตรจะเท่เลย
ดูดิ
เฮ้ยเรือสปีดโบ๊ทมันแอคว่ะอ้าวมาชนมันหรือเปล่า
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
หูซ้ายมือมีปลาวาฬด้วย
เฮ้ยมันมาชนเราที่มันจะมาชนเราไอ้สัตว์ไอ้ไหมไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันปาดหน้าว่ะเฮ้ยเด็กแว้นนะ
ไอ้เหี้ยแม่งแอคไอ้สัตว์
เฮ้ย
มันชนแม่งดิ
จะมีเฮ้ยจะมี shark จะมี shark epic แล้วเรือก็จมไปเฮีย
เฮ้ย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 กูจมไอ้เหี้ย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 
ตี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 ไอ้บ๊อบตี
กูอยู่ไหนเนี่ย
มึงอยู่ในน้ำนี่แหละมึงไม่ได้ไปไหนหรอก มึงว่ายน้ำไปหาฉลามทำไม
เฮ้ยกูแทงไม่โดนเลยแทงไม่โดนเลย
เออตาย ต้องรีแล้วแหละรีตัว เฮ้ย มีตัวแล้วเจอกันน้อง
มีเหรอโอ้ตาย
เออ ทำอะไรไม่ได้
ไอ้ชีเปลืองชิบหายในเกมหานี่
โหกูได้หัวฉลามมึงได้อะไรบ้างเนี่ยบอมการล่าครั้งนี้
ได้หางกับเนื้อเป็นคีบ กูได้ปลาหมี
เออปลาหมีด้วยนะ อ้าวมึงได้อะไรเนี่ย
เออ
รวยแน่มึงอะ
อันนึงดูก่อน
2,500ว่ะ
กูได้ปลาฉลาม
ฮะ โอเค ปลาฉลาม
ปลาของฉลามอ่ะ
ว้าวไอ้ยี่ปลาหมีขายได้ก็600ไอ้สัตว์มันจะเพลงไอ้ยี่ปลากระโปง
เอาเฮ้ยมึงด่าปลาหมีทำไม
ซื้อหอกนะซื้อหอกมาประดับดีกว่ามันมี damage ป่ะหรือมันเท่าเดิมกัน
มึงซื้อหอก มี มึงซื้อหอกของกูประมาณเท่าไหร่วะหมื่นกว่าบาท
เพลงไว้เหี้ยเปลืองอะ
เอ้าก็คนมันล่าฉลามนี่เขาไม่ตกปลาหรอกเกมเนี้ยเขาเน้นกันฆ่าเว้ยฆ่าไม่
นี่2,400 damage นะเอาง่ายๆเลย เปลืองตังค์อีกแล้วครับ
เออมึงบริหารเกินไปนะบ่าวบอม
เสร็จยัง
มาแล้วมาแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ 500,000เก็บโคตรแพงเลย ไปดีกว่าปะ ไหนอะ
อ๋อมันมีท่าพุ่งลงน้ำด้วยเหรอ
นั่นไงอ้ำ มี
ปิ้วอ๋อเหี้ยไม่ลงเลย
นี่ไง โดดอย่างเท่เรียบร้อยบอมตก กูว่าแล้ว
เอาเหี้ยกูหลุดไอ้สัสยังไม่ถึง 90
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว ไอ้อ้ำ
เออเดบัม
ไอ้บอมไม่รอดกูมาแล้ว เฮ้ยปลาอะไรอ่ะอุ้ยฉลามแป๊บนึงดิกูขอกับปลานี้อู้กูได้ปลาที่มันปากแหลมๆมาบอม อุ้ยฉลามสองตัวเหี้ย
ตายสัสเฮ้ยเฮ้ยมาจริงว่ะเชี่ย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 สองตัวสัตว์
ไอ้เหี้ยเรือจมไอ้สัตว์ คือเรือจม
ไอ้เหี้ยแม่งหนีแม่งหนีแม่งหนี
เออหนีเหรอ เฮ้ยฉลามมันเอากูอุ้ยฉลามเต็มเลยข้างล่างเนี่ย
เหี้ยเชี่ยมึงตายแล้วมึงจะตายแล้ว
บอมอดทนไว้บอมฉลามจะตายแล้ว
ไม่พวกมึงกูจะตายแล้ว
นี่ไงได้แล้วบอม
ไม่มียานบินด้วยเหรอเกมหา
เฮ้ยมียานบินด้วยเหรอ
มียานบินด้วย
มีคนมาช่วยชีวิตเราเว้ยบอม ขึ้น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 บอมขึ้นขึ้น
ขึ้นไงวะไอ้เหี้ยโง่อีก
นี่กระโดดขึ้น โอ้ขึ้นมาบอม มีคนช่วยชีวิต
ขึ้นยังไงวะ มองไม่เห็นหรอ
กระโดด สเปซบาร์เออ
โอเค
เฮ้ย
เยี่ยมมีคนใจดีอะจิต
โห
โอ้โห
ใจดีไอ้
โหโคตรเร็วเลย แล้วมันมาส่งด้วย <laughs> มีบริการเดลิเวอรี่อ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมมีคนมาส่งเลย
โอ้โห โอ้โห โหแล้วมัน
ไอ้เหี้ยเดลิเวอรี่ไอ้สัตว์UFO ไอ้สัตว์นี่
นี่ขึ้นไม่ได้ กูทำท่าอะไรอยู่เนี่ย ไอ้บอมมึงดูท่าวิ่งกูดิ
นี่ไงกูตกปลาเลยเฮีย
ดูดิ กูขายของก่อนบอมไม่ขายของเหรอลูก
ว้าว แป๊บนึงกำลังตกอยู่ได้ละ
โอ้กูได้ 2,700
ของผมกูหายแล้วเฮียกูไม่ชอบเลย
มึงดูกูดิมึงแล้วมึงเห็นท่าวิ่งกูปะ
ถ้ากระโปงอ่ะ มันเด็กน้อยเลยเฮีย
ท่าเป็ดตกปลาหายละเฮ้ยแล้ว ในนี้ไม่มี UFO ขายนะเว้ย
เติมไง
ไม่เห็นนะ
อุ้ยอุ้ยเรือใหม่เรือใหม่
ไปเรือใหม่เรือใหม่ ไหนวะไอ้เหี้ยพอกูอยากเติม หิวด้วย
เยสสปีดโบ๊ทเร็วกว่าเดิมว่ะ
ไม่เห็นนะอ้ำ
โคตรชอบเลย
ไม่มีนะอ้ำ ไอเรือ UFO อ่ะ
เติมล้านหนึ่ง
โอ้โห
โอเค
เฮีย รวยจัด
เยส สวัสดีครับเราอยู่กับเรือใหม่นะครับเรือโคตรแจ๋ว
เดี๋ยวหยอด
โอเค เรือหยอดที่เอาไว้กินได้ปะ
อย่าอ่อน
โอเค โอเคครับ
เฮ้ยอย่ากลัวมึงเข้าไม่ได้
เอ้ย เฮ้ยฉลามขาวปะ ขวามือเมื่อกี้ ไปบอมขึ้นก่อนดิ เนี่ยขวามือตรงเนี้ยบอมรีบขึ้นมาเดี๋ยวฉลามขาวมา
เฮ้ยทำไมกูขึ้นไม่ได้วะเฮ้ยเหี้ยมันมาแล้วสัตว์มันลากกูมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าไม่ได้
ไอ้บอมไอ้บอม
เร็ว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 ขึ้นเร็ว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 ยี่กดอีไม่ได้แต่กดอีไม่ได้กดอีไม่ได้
ไอ้บอม บอม
เฮ้ยเหี้ยช่วยกูด้วย
ไอ้บอมช่วยเลย
แตกกูแตก่
ไม อ้ำไปยิงมันดิใกล้ๆกูมองไม่เห็นว่ะ
เออยิงอะไรเดี๋ยวกูปั๊มเวล10ตรงนี้
โอเคไป กลับไปหาบอมเลย
แอบดูเบ็ดกู
ไหนมึงไปซื้อกินแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมี skin ด้วยเหรอ
มึงดูดิมึงดูเบ็ดไอ้อ้ำเลยมีบอมเดี๋ยวกูพาไป
เฮ้ยเท่ว่ะยังเป็นต้นมะพร้าว
กูเอาล่ม กูชอบล่มดิ
ยังเป็นเบ็ดโง่ๆเลยเฮ้ย
เดี๋ยวกูพาไปสุ่ม1,000อ่ะมีปะล่ะ
โอ้1,000มี
เฮ้ย
5,000อะของกู
เฮ้ยไอ้บอมเวล10แล้วอ้ำ
เอ้ยอยู่เอ้ยกูปลดล็อกแมปแล้วกูเวล10แล้ว
โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวกูสุ่ม5,000บ้างดิ
เฮ้ยรำคาญเสียงเพลงว่ะ
ขึ้นเรือมา
แป๊บนึงนะ 5,000
อ้าวเรือเหรอ
อ่ะเปิดแหละ ขายของแป๊บนึง
รำคาญเสียงเพลงว่ะไม่ชอบไม่ชอบเลย
ขายของแป๊บนึงครับพี่ เยสเบ็ดแม่งเท่ว่ะกูมีเบ็ดนี้ด้วยละบอมกูเอาไว้ฟันฉลามได้ดูนะ
เป็นอะไร โอ้เปลืองตังค์
มาดูดิ มาดูลมมันเป่าดิเบ็ดดาบ กูถือดาบแล้วมาดิ จะหมัดจะมวยก็มวยอะไร
ชอบเลย ชอบมากๆเฮ้ยมันได้ปลาวะ
เจ้าฉลาม โอ้ เฮ้ยตก
มาแล้ว อ้ำกูเวล10แล้วมึงพากูตรงนั้นได้เลย
พอ
ได้ได้
เราใส่ skin แม่ง
ช่วยหาด้วย
สอนบอมหายังอะก็แค่เอากล้องมุมกล้องไปลงในน้ำอะบอม แล้วก็ปรับเป็นมุมมองไกลฉลาม
หาอะไรวะ อ๋อเออเหี้ย
ถ้าบาง เราคือบางครั้งมันจะดูไม่ได้ และบางครั้งจะดูได้ เหมือนไปทำบั๊กมั้งน่ะฉลามมาแล้วน่ะ
หลังหลัง
นี่มา
เอาดิ มาดิรอบเนี้ยตายยากแล้วไปล่าวานป่ะบอม
ไม่โดนว่ะ มีวานด้วยเฮ้ยไม่โดนว่ะโดนยาก
ฉลามวาน ฉลามวานฉลามวาน ฉลามเพชฌฆาต
วานเหรอ เหี้ยน่ากลัว
ไปสองตัว
โดนจะตาย
ไปเอาอีกตัวบอม ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งฉลามตัวไม่ได้เก่ง
เจ๊กูคลิกไม่โดนเลยอะ เดี๋ยวนะนี่นะ
เออ เริ่มปวดนิ้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเรือจอดทำไม
เฮ้ย
เรียบร้อย
ฮึบ นี่เอ้าเชี่ยไม่ใช่เบ็ดนี้ดิ
อ๋อกูตกปลาอยู่ว่ากูปลาไม่โดน
มึงดูเรือแบทเทิลชิพ
โอ้ เด็ดเคไอ้บอมดูเรือดิ
เรืออะไรวะ
ปล้นเรือเปล่า
เราซื้อได้ป่ะ
กูว่าเราคงซื้อไม่ได้หรอกนะบอม
เออปลาเมอร์ลินเนี่ยแล้วเนี่ยมาแล้วละโอ้ยเหี้ยตัวโคตรใหญ่เลยสัตว์
กลัวเหรอบอมกลัวเหรอ
เฮ้ยโดน เฮ้ยง่ายวะง่ายเนี่ยกระโปกไอ้เหี้ยฉลามกระโปก
นี่ไง มีสามหอกทำไมอ่ะ มีสามหอกอ่ะทำไมอ่ะ ฉลามขาวได้เงินเยอะถ้าดรอปของดีอ่ะ
ฉลามกระโปก
เฮ้ยพาไปเก็บก่อนดิเฮ้ย
มาแล้วไม่ตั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 ว
เฮ้ยมาอีกว่ะ เฮ้ยพวกเราแม่งเริ่มปลาแดงแล้ว ฉลามวาฬน่าจะไม่เท่าไหร่แล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอ
โดน
เรือไม่แรงมาก
เฮ้ยได้ปลาการ์ตูนด้วยขายอะไรวะปลาการ์ตูน
ไม่รู้อ่ะ เท่าไหร่วะปลาการ์ตูนออกจะน่ารักในบอกกูมี ดูน้องดิ แต่มันมาแล้วไงข้างหลังนี่ไงไอ้บอมเนี่ยข้างหลังที่มึงบอกไงบอม
เนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเต็มเลยสัตว์เนี่ยพอจะมามาพร้อมกันเลย
ตีดิตีดิไม่เท่าไหร่บอมไม่เท่าไหร่
ไม่โดนเหรอไม่โดน
ไม่เท่าไหร่บอมฉลามไม่เท่าไหร่บอม เฮ้ยกูตีไม่โดนได้ไงวันเนี้ย นี่ไงนี่ไง
แล้วสองอีกตัวมั้งหลังอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
แม่งโผล่มาเต็มเลย
โหรวยบอมรอบนี้รวย
ไอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเหี้ยเต็มเลย
มึงไม่ต้องตกปลาแล้วก็ได้นะบอมมึงรอฆ่าฉลามอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเบื่อก็ตกปลาไป
เดี๋ยวกูแทงตัวซ้ายเดี๋ยวกูแทงตัวซ้ายไอ้เหี้ย
โอ้เยอะเยอะ
เฮีย บอมมึงช้าไม่ได้บอมบอมมึงจะแทงช้าเดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ยเซิร์ฟนี้คนหายไปไหนหมด ดีแล้วแหละ หาเงินไง มาดิ
เฮ้ยมาเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัว แหลก อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้วจะตายตายตาย
เออ
สวย ไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว ด้านหลังด้านหลังซ้าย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 
หู ดีอยู่
เชี่ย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 มันจี้ตูดแล้วมันจะล่อตูดมึงแล้ว
<laughs> มันรอ มาขอเซ็ตหยอกสุดต่อสองหมอกสี่หมอบ ไข่ไข่
มันจะเฮ้ยเหี้ยใหม่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันคน
อุ้ย อุ้ย มันจำสแกร์เลยอ่ะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยจะเซ็ตย่อเฮ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อยทำไง
เออเอามันดีมัน
เรารีบกลับไปเอาเลือดเหรอ
เออ
ของกูเตรียมเลือดหรือไม่หรอ
อุ้ยกูแหลก เออเลือดเลือดเรือ
เยอะจังวะ
ไปเก็บแล้วไปขายได้ไหมหรือยังกระเป๋าเต็มยังอ่ะ
เออเก็บผ่านเลย
คุ้มบาทเลยเนี่ย
เต็มแล้วเนี่ย
ไปดีฆ่าตัวตายปะ
เฮ้ยนี่ไงข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยฉลามฉลาม
มันยังไม่หมด
ไอ้เหี้ยมันตามมาเรือเลย
กระเป๋ากู
ไหนวะ
นี่ไงข้างหลังมึงอะ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง ไม่ทันแล้วหายแล้ว เอายัง
กูเห็นแล้ว
นี่ไง นี่ไง เฮ้ยบอมไปว่าบเลยวะ กูนี่ว่ะ
เฮ้ยกูอัพเลยกระเป๋ากูเต็มแล้ว
เออกระเป๋าเหมือนเดิมไม่ใช่ปะ
ไป นี่เดี๋ยวกูพามาก่อนนี่
เฮ้ยกูได้ฟันฉลามได้บอมตำนานอุ้ยกูได้ฟันฉลามสองซี่เลยอะ
ยีด
เนี่ยเดี๋ยวกูให้ดูบอมดูดิ
แวะก่อน
ไหน
เนี่ยฟันฉลามปะ
ยีดพันฉลามไม่สัตว์ ไม่อยู่ในมือมึงอ่ะไม่มา
เออ กูเนี่ยแหละนักฆ่าฉลาม
มึงอยากตกปลาบนปล่องลาวาปะเดี๋ยวกูพาไป
<coughs> ไป
โอ้
มันตกได้ด้วยเหรอ
12,000ไอ้เหี้ยโอ้
เอากูมาเลย
ไหน
นี่นี่
ตกปลาในบ่อละ บ่อลาวา
นี่ตามมาตาม
มันจะได้ปลาด้วยเหรอ
เออกูก็สงสัยเหมือนกัน
ได้ได้ได้
เกมหายวะเนี่ย
ตามมา ขึ้นแบบปัก
ฟิสิกส์ไงหัวบอมโคตรมืดเลย
มันตกได้จริงเหรอ
เออ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันไอ้สัตว์ชิบหายแล้วกูตาย
โคตรโง่ กูตกปลาไม่ได้ว่ะเจ้าที
มึงบ้าป่ะ
เดี๋ยวกูตาย
ต้องใช้เบ็ดลาวา
กูไม่เห็น
ไม่มีเบ็ดลาวาโว้ย
แต่ไม่เห็นว่ามันมี
ล่าฉลามดีกว่า
เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นว่าแม่งไอ้นี่ด้วย ไม่มีลาวา
ปลาวาพิชฆาตปะวะตัวเดียวเองอยู่คนเดียวอะ ใต้เนี่ยใต้เนี่ยใต้นี้แหละ
เออมาแล้ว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 ข้างหลัง
ฉลามเหรอ ฉลามตัวเล็กอ่ะโอ้
เรื่องมากว่ะที่ยิง
ฆ่าแม่งดิเป็นเด็กก็ไม่สนโอ้ยหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยเรือมีไฟด้วยว่ะที่วะ
ใช่เหรอ ฉลามเด็กเรา ฉลามเด็กเราไม่สนครับในเกม ชีวิตจริงเราก็ต้องสนนะ
เนี่ยตรงไปเต็มเลย
ฉลามเด็กมันน่ารักจะตาย
เนี่ยด้าน
ในชีวิตจริงอะ
ล่างตัวนึงด้านล่างตัวนึง
มันคงไม่มี jump scare หรอก ไม่ใช่แบบ
นี่มาแล้ว
อย่างเช่นเมกาโลดอนงับ
นี่นั่นตัวนึง ผมแล้ว
ถ้าเกมนี้ไม่มีเมกาโลดอนนะไอ้เหี้ย
<coughs> ตายไอ้เหี้ย ล่าตัวนึงได้เป็นล้านแล้วมั้ง
<laughs> โหสองตัวเลยว่ะ
หมดเลยจะพัง
เหี้ย
เออเออดูเรือดิ มันกัดเร็วมาก เออ
เรียบร้อยตายคู่
แต่คุ
เรือร้อยเดียว
ยังไงยังไงอ้ำเรือพังเรือพังเรือไม่พัง
เนี่ยมาแล้ว เดี๋ยว
มันแอบแล้วมันแอบอยู่ใต้น้ำเลยจริงๆแล้วฉลามมันหลับตอนกลางคืน
สองตัวเลยสองตัว มันเลยสองตัว ตบเตียนหน่อยเหี้ย
เฮ้ยกูตีไม่โดนเลย โดนละ เออ
เรียบร้อย
บอมมีเงินเท่าไหร่แล้วนะครับ
5,600
เก็บเงินไปเราซื้อที่ปลาไปซื้อหอก
กูยับอัพคันเบ็ดเลย
เฮ้ยไม่เอาคำเบ็ดดิเอาหอกก่อน จะได้ล่าฉลามเร็ว
เอา
คันเบ็ด
ไปล่าไอ้ปลานั้นปะที่อยู่กันเยอะๆอะ
ๆปลาวาฬนะ
เอาปะเออ
เออฉลามวาฬเอาดิ
ไปขายกันเปลี่ยนเรือด้วย
อากิโยไอเจโจ อาจจะจะเจง
มองไม่เห็นเลยวะ
อืมเหมือนกัน
หรือมันนอนจริงๆวะ
เฮ้ยไอคนตกปลา
เฮ้ย
เอ้ยมาแล้ว
อุ้ย ในที่สุด แกก็โผล่มาแล้วสินะเจ้าฉลามที่ฉันรอนาน รอมาตั้งนานทำไมถึงเพิ่งมา แล้วทำไมตอนที่มาถึงไม่มา
บ่นอะไรวะ
ขอโทษละกัน
น่ารักจังเลยมีไฟด้วย
ใช่ใช่ น่ารักไม่ต้องชมขอบคุณนะ
ไม่ใช่มึงไอ้สัส
เอา
เฮ้ยไม่กูเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าไปได้อื้อนี่แหละไอ้บอมเดี๋ยวมันจะให้เราว่ายน้ำเพราะอย่างงี้แหละ
เอ้ยกูยังไม่ออกว่ะ
เฮ้ย
กูยังอยู่
เฮ้ยฉลามพี่สองตัว
ไอ้ฉลามไอ้เหี้ยมาแล้วสองตัวสามตัวเหี้ยเต็มเลยเหี้ยเต็มเลยไอ้สัสเต็มเลย
เฮ้ยฉลามวานอ้าวไอ้บอมไอ้บอมฉลามวาน ไอ้บอมมึงต้องช่วยตีอันเนี้ย ไอ้ที่ฉลามนี่โหด
โดนอยู่โดนอยู่โดน
โลเพโลเพกูโลเพด้วย
อยู่
กูโลเพด้วยกูเอาเมาส์แบบว่า
เดี๋ยว
ชิดๆอะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วหายไปเจอแล้ว หายไปแล้วอ่ะ นี่เอ้ยซ้าย
เฮ้ยกูตกกูตก กูตกกูตกไอ้บอมไปทิ้งก
นี่มาแลู้ว ที่จริงไม่โดน
ขึ้นแล้ว มาเฮ้ยไหววะอ้ำฉลามนี่เราไหวแล้ววะ
ไอ้สัตว์อ้ามถอยหลังด้านหลังสองตัว
เออแบบ
เฮ้ยเราไหวแล้ววะฉลามนี้มาดิ
โอก้า
เออได้อะไรอะ เนื้อออกก้า ถังออกก้า
วาน วานไปชะฆาต
มาแล้ว
มันคือวาพิชคาเฮ้ยบอมดูบอมเอามันบอม เฮ้ยกูตีไม่โดนยังไงวะเนี่ย โดนอยู่
แต่
โดนอยู่ฉลามพิชฆาตทำกับเราไว้เยอะตอนเริ่มเกม
ตอนเรือกากเลยอะ
เออเราหัวขึ้นเยอะไง หันหลังหน่อยเออเก็บของ คีบออสการ์
อยู่ข้างหน้าเราปะ
เห็น
เอาเดแจบ
บอมเพิ่มเสียงดิ เนี่ยวะบอมเพิ่มเสียงดิกูไม่ค่อยได้ยินในเวน โอ้ชนเลยเหรอ
เฮ้ยยังไม่ชนเรือก่อนเลยสัตว์
อุ้ยดูไม่จะทำเรือคนอื่นดิ โคตรแว้นอะ
ไอ้ชิคกลายเป็นเรือดำน้ำไปเลยสัตว์
เออโคตรแว้นอะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาโผล่เว้ยเชื่อกูปะ มาแล้วบอมมาแล้วบอม
มาแล้วเหรอ
เมามันมาแล้วบอมบอม
บู บูมาแล้วที่แทงแล้ว
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเรือแม่งเร็วเกิน
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs>
ตาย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 
เหี้ย ตายเหอะ ตายเหอะฉลาม มาเป็น ขายให้เป็นเงิน นี่ไง
ลอย
กระเป๋าเต็มกันยัง
โคตรเท่ มี30แล้ว
เหลืออีกสามชิ้นอะ
กูเหลืออีก6
อีกตัวหนึ่ง
ไอ้บอมตกปลาบ่อยไงเดี๋ยวกูตกบ้างให้กระเป๋าได้เต็มเต็ม เฮ้ยเร็วอะปลาตัวนี้เร็วมาก นี่ไงอุ้ยกูได้ปลาที่มันปากแหลมๆมาบอมโคตรเท่
มาลิน
เออ
กันไป
กูไม่รู้ชื่อมันชื่อจริงๆหรือเปล่า
ปลากระทง
เออนั่นแหละปลากระตงก็ได้ปลากระตงปลากระตง
เออไม่เห็นเลยด้านล่างไม่เห็นมีเลย
มันหายแบบ
ทำไมกูเห็นเรือ
กูเจอละ
เฮ้ยได้ขวามือ
กูเห็นเรือโจรสลัดวะ
ขวามือปะ ไม่ใช่ปะ
เออขวามือ
เฮ้ย
เฮ้ยกูเห็นเรือโจรสลัด
เฮ้ยเจอโจรสลัดอะ เอาแม่งเลยปะล่ะปล้นเรือโจรสลัด
มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ
เรืออับปางไง ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
หน้าเรา กูจุกเป็นและควาย
เออเอาดีเอาดีเอาดี
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
ตายนะ เดี๋ยวไปขายเลยรอบเนี้ยอีกตัวหนึ่ง เออตายนะโหเรือแม่งเร็วจริงอะ ไปครบ
รีปะรีปะ
เต็มเต็มละ
ดีก็ได้นะไม่ต้องขับเรือ
นี่เดี๋ยว
ตาย
เหี้ย แล้วเดี๋ยวกูไปละเดี๋ยวเล่นไป
เออ เจอกันครับผมของครับ
ได้ได้ เจอกัน